สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม ครับวันนี้จะปามาปักเบ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นี่เบ็ดความยาวหนึ่งเมตรนะครับผม ปักที่ตอนนี้อยู่ที่ แถววังจ้างนะครับ ตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับผม มาตัวไอแดนกับไอเกมนะครับ ไอแดนนี่ใส่ ปุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ ปุ่นนะครับ ปุ่นไอแดนนะครับ เหยื่อ เหยื่อวันนี้เป็นฮวกนะครับเนาะมาตัวไอเกมคน ไอเกมก็อยู่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ ปุ่น นะครับปุ่นไอเกม ครับแล้วก็ ลุงสีเอ็มคนนะครับลุงสีก็ น่าจะไปใส่โซนตรงปุ่นนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขอปักเบ็ดไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแมลงนะครับผม ตอนนี้ประมาณห้าโมงเกือบหกโมงแล้วนะครับนะครับ ตะวันก็ ยังมาตกเตือนนะครับเนาะแดดฮ้อนขนาดเลยนะครับ อันนี้ผมขอปักเบ็ดไปก่อนนะครับผม ครับนี่ผมก็เริ่มปักแล้วนะครับผม ครับ เดี๋ยวมืดเรามาลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอปักไปก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปใจเบ็ดกันเลยนะครับผม ตะกี้ ผมใส่ผมหมดสักกำนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ เบ็ดยังเหลืออยู่นะครับผมตะกี้ฝนตกลงมาหนักขนาดเลยนะครับ ใส่ตะกี้ยังแดดอยู่นะครับ ใส่ไปได้สักกำมืดฝนแล้วฝนตกมันหนักขนาดเลยนะครับ ก็เลยขจายปิก มาที่พักก่อนนะครับปิกมาที่แห้งก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปใส่ต่ออยู่นะครับผมแล้วก็ลวดไปใจรอบแรกเลยนะครับผม อันนี้ก็ตั้งลุงสีไอแดนไอเกม ก็จะไปใจเบ็ดเหมือนกันแล้วนะครับ ครับไปพูดละ มันมันเนอะ
ฮัลโหลเหมือนกันนะเหมือนเดิม
มันมันกันนะครับเนอะ ไปใจกันพูดแล้วครับ ไอแดนไอเกมลุงสีนะครับผม นี่เปิ่นไปทางปุ้นกันนะครับเนาะแต่ของผมนี่ ผมใส่นี่ใส่ใส่ทางโซนเพะนะครับผมไปท่านผู้ชมครับ ลุยไปใจเบ็ดด้วยกันเลยนะครับผม ครับโอ้มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อืม กินแล้วนะครับ ผมปักกล้องก่อน เป็นปลากดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผม เอาละครับ ตัวแรก เป็นปลากดนะครับ เดี๋ยวผมหักเงาออกก่อน นะครับ มัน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 ครับ <laughs> ตัวแรก เออนะครับ เป็นปลากดนะครับผม เออนะครับแต้มแรกไปละไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อนะครับผม ดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ปลากินเห็นแล้วนะครับผม นะครับ เป็นปลากดนะครับผม เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ เห็นนะครับผม ตัวที่สองนะครับ มาละนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมหักเนื้อมันออกก่อนนะครับ เออแข็งขนาดนะครับ ตัวที่สองนะครับผม เอ๊ะนะครับ สองตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไป ไปต่อครับ มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ปลากินแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เออเป็นปลาช่อนนะครับผม นะครับช่อนน้อย เออหลังนี้ก็มาติสกรรมนะครับ อ่ะ ก็ใส่งามอยู่นะครับตัวนี้ ตัวที่สามนะครับผม พอได้อยู่นะครับเนี่ยครับ สามตัวแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเป็นเหยื่อแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแหมแล้วนะครับออยลงมาแหมแล้ว ดูหลังต่อไปนะครับ โอ้หลังนี้ <coughs> นี่ปลากินแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เป็นปลาช่อนนะครับ หลังตรงข้ามมันมากินนะครับ อ๋อได้นี่แหมตวงแล้วนะครับผม ก็ ใส่หมวกถอดกรอบเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับนะครับ สี่ตัวแล้วนะครับอ่ะ นะครับ ไปลุ้นต่อครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเป็นเหยื่อกันนะครับ หลังนี้ติดนะครับ มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อย่างดึงไปนี่ เอียนนะครับท่านผู้ชมครับนั่นนะครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้ ปลาออก เดี๋ยวกันนะครับ เอียนตัวนี้ออกก่อน เออกินแน่นเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอียนนะครับผม พอวันขี้หญ้านะครับ นะครับ เย็น กินนะครับผม ตัวน่าจะกินเหมือนนะครับดูสายแล้วครับดู สายริ้วหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เก็บก่อนนะครับเย็นตัวนี้ เย็นนักเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ อ่ะไป เดี๋ยวผมเปลี่ยน เหยื่อแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นต่อนะครับ อืมหลังนี้ ติดแฮมแล้วนะครับ ปลาช่อน อุ้ย ไซหมก ทอดนะครับผม ก่อนครับผมปัก กล้องดีๆกัน นี่นะครับ <laughs> ไม่แต่ตัวหมกไว้รุ่นไว้รุ่นนะครับ นี่นะครับ ได้เห็นตัวแล้วนะครับผม หมานี่จะตัวน้อยไปหน่อยนะครับผม อ่ะนะครับ ฟังหลังตรงข้ามนี่ผมติดสกรรมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อนะครับผม โอ้หลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ เป็นปลากดนะครับ นี่นะครับผม ได้แหมตวงแล้วครับโอ้มันมันครับ หลังตรงข้าม หลังตรงข้ามมันกินสกรรมนะครับ ปลากดนะครับ ได้แหมตวงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาเงือกมันออกกันครับ โอ้หักยากขนาดเลย นะครับได้แหมตวงแล้ว ปลากดนะครับผม ปลากดอยู่นี่นะนะครับอ่ะนะครับ <laughs> ตัวปอใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ หมายนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมปีนเหยื่อกันนะครับผม อืมท่านผู้ชมครับ ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ป่าติดแล้วนะครับ โอ้ เป็นกองขี้ยาในนี่นะครับ ผมดึงมาก่อน นี่นะครับผม ได้เนมตวงแล้วนะครับ ปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ไซส์งามหน่อยนะครับ ใหญ่ขึ้นมาแหมน้อยนะครับ นะครับ โอ้ถือว่ามันหมานอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ หมายนี้แต่มันจะตัวน้อยไปหน่อยนะครับ นะครับ ได้หลายตัวแล้วนะครับผม นะครับเห็นก็ครับ เดี๋ยวผมปีนเหยื่อกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมมัน ไปหว่านขี้หญ้านะครับ เป็นเหยื่อกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ปิกมาแล้วนะครับผม นะครับผลงาน รอบแรกนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่มันมันพอตัวใหญ่นะครับ ตัวน้อยนะครับผม กระชังได้แช่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวลองพอ รอบที่สองทำกำนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ก็ถือว่า ได้แต้มอยู่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ ตัวมันพอใหญ่นะครับ นะครับ เดี๋ยว พักแหมสักกำก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้น รอบที่สองนะครับผม ฝนมันตกตัวนะครับตกหนักขนาดเลยนะครับ ครับนี่จะจะไปใจรอบที่สองกันแล้วนะครับผมไอแดนกับไอเกม ไปปุ่นละนะครับ ลุงสีก็ไปปุ่นแล้วนะครับไปนอนปุ่นละนะครับ ไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปใจของเราเลยนะครับผม เพราะว่ารอบที่ สองนะครับ ป่าจะติดเพิ่มแฮมกี่ตัวนะครับผม ดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ ป่าติดแล้วนะครับ โอ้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  โอ้ ติด เฮียเห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อน โอเคเนี่ยครับผม ได้มาแล้วครับเป็นปลาดุกนะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมปักกล้อง <coughs> ดีๆกันนะครับ นะครับ มาแล้วครับรอบแรก เออรอบรอบที่สองนะครับตัวแรกนะครับ ใส่ในกระชังกันนะครับ เป็นปลาดุกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวผม เติมเหยื่อกันนะครับท่านผู้ชมครับ รอบที่สองรอบนี้นะครับ <coughs> เพราะว่าจะได้เพิ่มแฮมกี่ตัวนะครับ ท่านผู้ชมครับดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ปลาช่อนติดแล้วนะครับ ผมเดินขึ้นมาก่อน โอ้มันไปติดยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวกันนะครับผมปักกล้องดีๆก่อน นะครับ ตัวที่สอง ผมใส่ในกระชังกันนะครับ นี่ ไปกล้องยังไงนี่เดี๋ยวกันครับผมดูกัน อ๋อกล้องตรงเพนะครับนะ นะครับ ตัวที่สองนะครับผม ได้ละ หลังนี้หลังตรงข้ามนี่มันติดเตือนนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปรุ่นต่อนะครับผม ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ ปลากินทำนั้นนะครับผม เป็นปลากดนะครับท่านผู้ชมครับ เออหลังนี้บัตติสกรรมนะครับท่านผู้ชมครับนี่ นะครับ สายไปกล้อง ที่ต้นเข้าเห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ เป็นปลากดนะครับผม ได้เห็นตัวแล้วนะครับ นะครับ <laughs> สามตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหลังขั้นตัวนะครับ เปลี่ยนหลังนี้ตัวนะครับผม มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้อย่างดึงไปหมดนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผม ดูก่อนนะครับ เอ้ย ติดก่อนครับ อืม ติดสกรรมนะครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเยียนหมดนะครับนะ นะครับโดนดึงไป นะครับ ที่ขี้โคเหียนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับ เติมเหยื่อกัน ไม่แน่ใจว่าอย่างดึงไปนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไป ลุ้นต่อครับท่านผู้ชมครับหลังอื่นต่อนะครับเนาะ โอ้ดูหลังนี้นะครับดูครับ ป่าติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ยครับผม ปักกล้องก่อนนะครับ ครับ ตัวที่สี่นะครับท่านผู้ชมครับ เออรอบที่สองนี่หมานเหมือนกันนะยูนะครับ แต่สถานมันตัวน้อยไปหน่อยนะครับ นะครับ ตัวที่สี่หลังตรงข้ามนี่บกินสักกำนะครับปติดนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อนะครับ ครับลุ้นหลังต่อไปต่อนะครับท่านผู้ชมครับ หลังต่อไปผมอยู่ เออ หลังนี้ก็ติดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับดู โอ้ แฮม แฮมปีนะครับเนาะถึงจะ กิโลนะครับตัวนี้ ตัวน้อยนะครับเออเดินเบ็ดเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ เนาะ ลื่นเบ็ดนะครับ เออตายเห็นแก่นะถ้าเอาออกครับ ผมว่าถ้าเอาออกจะตายก็นะครับนะผมจะปล่อยมันนะครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะรอดก่อนนะครับ เดี๋ยว ลองปล่อยดูนะครับ ไปก่อน รอดก่อนครับ ตัวน้อยลงไปนะครับท่านผู้ชมครับ รถหลังตรงข้ามนี่เหมือนตีสกรรมนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อนะครับผม เป็นเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูหลังต่อไปนะครับ หลังนี้ เหยื่อมีอยู่เหมือนเดิม นี่ก็เหยื่ออยู่มีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เออเหยื่อตายนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะครับ หลังนี้ ดูหลังนี้นะครับ โอ้หลังนี้ปลากินแล้วนะครับ ดูโอ้โอ้ โอ้เป็นปลาดุกนะครับ เออท่านผู้ชมครับหลังนี้ก็กินเหมือนกันนะครับ จะเป็นปลาช่อนน้อยนะครับผม นั่นนะครับ สองหลังตรงข้ามกันติดนะครับเนาะแต่เดี๋ยวผมเอาหลังนี้ก่อนนะครับ หลังนี้เป็นปลาดุกนะครับผม ใส่งามอยู่นะครับตัวนี้ ใส่ในกระชังนะครับ ใส่งามอยู่นะครับ ติดออกยากขนาดนะครับ เดี๋ยวผมเอาขอเบ็ดออกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เออออกยากขนาดเลยนะครับ ขอเบ็ดนี่ก็ติดดีขนาดเลยนะครับ เออนะครับ ได้ทำตัวแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้เป็น ตัวน้อยนะครับ นะครับ เป็นปลาช่อนน้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน เออลื่นเบ็ดเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวน้อยลงไปอ่ะ นะครับ บลื่นเตือนะครับ อันนี้ตัวน้อยนะครับผมปล่อยไปนะครับ ตัวนี้ ปล่อยให้มันใจเห็นหน่อยก่อนนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไป ดูหลังต่อไปต่อนะครับผม หลังนี้ ปลาติดเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลากดนะครับผม โอ้ รอบนี้ก็มันๆอยู่นะครับ ผมปากกล้องก่อนครับ โอ้รุดพอดีนะครับ เสร็จในกระชังก่อนนะนะครับ รุดพอดีเลยนะครับผม โอ้นั่นน่าจะกินเมินแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสายปลิวหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมปีนเยอะกันนะครับผม ครับหลังนี้ก็หลังสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ก็บัตติดสกรรมนะครับผม เดี๋ยวไปสรุปกันที่พักปุ่นครับนะครับท่านผู้ชมครับ ครับรอบนี้นะครับเนาะรอบที่สอง ปิ้งมาแล้วนะครับผม สรุปรอบนี้ได้ อยู่ที่ หกตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเห็นก่อนนะครับ ปลา ปลาดุกสองตัวนะครับปลากด ปลากดได้สองปลาช่อนปลาหลิมนะครับได้ ได้สองนะครับ อย่างละสองตัวนะครับผม กับรอบที่สองนี้นะครับ ผมทอกใส่ ให้กระชังกันนะครับ เออบัดลง ลงก่อน <laughs> มันได้หักเรื่องมันออกนะครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยบอกค่อยลงนะครับ เอาลงไป ปรากฏนะครับ นะครับ โอ้อันนี้ก็สิบปลายแล้วนะครับสิบกว่าตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับดู ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ นะครับ ปลาดุกปลากดปลาหลิมนะครับได้เย็นตัวนะครับ คืนนี้ก็ พักปอตี้กันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมหัวตั้งแต่ไอเกมเปิดได้ก่อนนะครับเนาะ ของผมก็จะนอนห้างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ พักห้างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันพุธมาเจ้า เอาไปใจกันกำแล้วก็ลวดเก็บเบ็ดนะครับนะว่าจะได้ปลาเพิ่มแหมกอนะครับผม สำหรับคืนนี้ก็พอตีกันนะครับปลากันพุกมาเจ้าครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาเจ้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเก็บเบ็ดกันเลยนะครับ มาดูว่าเมื่อเช้านี้พอป่าจะติด เพิ่มแหมกอนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อเช้านะครับท่านผู้ชมครับมืดฝนนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปใจเบ็ดกันเลยนะครับผม มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ป่าน่าจะติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะครับผม โอ้ของขี้ยานะครับ ดึงขึ้นมาก่อนเออนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้ตัวแรกนะครับผม ผมปักกล้องก่อน นะครับปลาช่อนนะครับ ใส่ในกระชังกันนะครับ ตัวแรกไซส์งามอยู่นะครับตัวนี้ ช่อน นะครับ นะครับ ได้ละกล้องผมโฟกัสกัน นะครับ ตัวแรกป่ะท่านผู้ชมครับลุยต่อครับผม ดูหลังต่อไปต่อนะครับผม หลังนี้ หลังนี้บัตติสกรรมนะครับท่านผู้ชมครับ นี่บัตติดนะครับ หลังนี้ เหมือนปลาทิศนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาหมอนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับตัวที่สองนะครับ หลังตรงข้ามนี่บัตติสกรรมนะครับ เดี๋ยวผมปักกล้องก่อน นะครับเป็นปลาหมอนะครับ ใส่ในกระชังก่อนนะครับ ได้สองตัวแล้วนะครับผม <laughs> ปลาเดียว ไปรุ่นต่อครับ กินเหมือนขนาดแล้วเนาะ ใส่ ริ้วขนาดเลยนะครับ ไปต่อนะครับ หลังนี้บัตติดสกรรมนะครับ หลังนี้บัตติด แล้วก็ หลังนี้ก็บัตติดนะครับเหยื่อมด ไปเดี๋ยวไปลุ้นต่อนะครับ ดูหลังนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้โห เป็นปลาช่อนนะครับผม ครับที่นี่แหมตวงนะครับผม ดอกไปรุดแล้วนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อนะครับผม หลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ปลาติดแล้วนะครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ ครับ ได้เพิ่มนี่แหมตวงแล้วนะครับผม ส่วนน้องเพ่ปามปอตัวใหญ่นะครับไม่แต่ตัววัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ ดึงเบ็ดก่อน นะครับ เดี๋ยวเพิ่มไปทำแล้วนะครับผม ป่าไปรุ่นต่อครับ ต่อปุ่นไอเกมก็มาเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ปุ่นนะครับ ได้มันได้มูนะครับ เกมนะครับ แล้วก็ไอแดน ไอแดนนี่เก็บฝั่งปุ้นนะครับ ปุ้นนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดกัน นะครับเนาะป่ะ เอาไปเก็บเบ็ดของเขาต่อนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ก็มากินนะครับ หลังนี้ก็มากินนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังตั้งหน้าบุญนะครับผม หลังนี้ก็บติดนะครับท่านผู้ชมครับหลังสุดท้ายแล้วนะครับผมป่ะ เดี๋ยวไปสรุปผลที่ที่พักปุ่นกำนะครับผม
ก็ไหลลงนี้
ครับท่านผู้ชมครับปิ๊กมาแล้วนะครับผมใจรอบเมื่อเช้านี้นะครับเนาะ นะครับผลงานนะครับ
มันก็ฝ่ายแอป
นะครับ
ฝ่ายแอปไหม
บุค่อย เมื่อเช้านี้ผมค่อยได้แต่ใดนะครับผม เดี๋ยวผม ที่ใส่รวมกันนะครับ
ดูตรงล็อกของเรา
หมายนี่ผมค่อยแต่ใดนะครับ ปลาตัวน้อยนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าก็พอได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ตาเนี่ยมั้ง
สิบกว่าตัวนะครับผม
น้อยเนี่ยก็หมุน
แต่มันตัวน้อยนะครับเนาะ ตัวมันพอใหญ่นะครับ ก็หมกพอได้กินอยู่นะครับผม นะครับเดี๋ยวรอไอแดนเดี๋ยวรอไอเกมมากำนะครับ เพราะว่า จะได้ กันนักก่อนนะครับผม ครับอันนี้ทั้งลุงสีทั้งไอแดนไอเกมปิ๊กมากันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตีแล้วมา
อันนี้ผลงานของลุงสีนะครับ
ยานี่แปะ
<laughs> ตัวมันพอใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับอันนี้ของลุงสีอันนี้อันนะครับของลุงสี
เมียน่ะจะตั้งเมียน่ะจะ
เป็นปลาขาวนะครับเนาะอันนี้กิน
พ่อพ่อมันได้
หวกนะครับ
นี่ก็ยังดีแล้วไอ้
และอันนี้ผลงานของ
หมื่นกันนู้น
ไอเกมนะครับ
เป็นกี่ปี
นะครับ ผลงานไอเกม
จะได้
แล้วก็
เกินกัน
อันนี้หอยแดนนะครับ โอ้หอยแดนก็ได้จะหลายอยู่นะครับ นะครับ
มันเป็นหลุม
นี่หอยแดน ไอแดนก็ได้จะนักเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินนะ
ปลาดุก ปลาลิมปลาช่อนเนี่ยนะครับเนาะ แล้วก็อันปุ่นของผมนะครับท่านผู้ชมครับอันตะกี้นะครับเนาะ นะครับผมก็ พอได้อยู่นะครับพอได้กินอยู่นะครับหมายนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเนาะหากชอบคลิปที่ว่าใส่เบ็ดนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม
บอกกูท้อง
คลิปหน้าเดี๋ยวจะไปที่ไหนก็ฝาก
ป่าหลุมมัน
ครับชมฝากติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ขอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
หลุมไปห้องต้นนะแต่ตรงนั้นละ